ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะอ่าฉบาพารวย ภูผาชาแนลนะคะอาเจอกันนะคะในคลิปนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่กับสิโร่ค่อยกันไลฟ์อ่าเมื่อนี้มาเจอกันกับแนวทางตัวเลขของอ่าคุณพ่อหวยคนพันเลาะนะคะ เข้าโตตรงเลยนะคะ เข้าโตตรงเลยนะคะ ได้แนวทางของคุณพ่อมาแล้วเด้อค่ะ คุณพ่อส่งมาให้ฉบาตั้งแต่ อ่าบ่ายสามโมงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็ฉบาโทรขึ้นไปหาพ่อว่าเออ มันแม่นของงวดนี้บ่เพราะว่าวันที่มันบ่ชัดเจนนะคะเนาะเห็นเฉพาะเลขหนึ่งบัดก็เลยบ่รู้ว่า อ่าถัดไปนะมันแม่นอันใดนะคะ ก็เลยเพึ่งโทรติดตามกับคุณพ่อใหม่ นะคะคุณพ่อว่าเป็นของงวดวันที่หนึ่ง นะคะ เมษายนเนาะอ่างวดที่แล้วเขาสองหกนะคะ เลขวิ่งกับเขาเจ็ดอยู่ค่ะ แล้วก็เขาสองหกเนาะเขาเป็นตัวตรงเลยนะคะอ่าชุดใหญ่ชุดเต็มของคุณพ่อนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวทุกงวด เพราะว่า เอฟ ซี อยากได้ชุดใหญ่นะคะ บางครั้งมันก็บ่ออกตัวที่คุณพ่อเน้นจังซี่นะคะ บางครั้งมันก็ไปออกตัวรองเพิ่นก็เลยอยากได้เป็นชุดเต็ม เพราะหยังนะคะ เพราะว่าได้เอาไป คัดเอง เอาไปตัดเองนะคะ ผู้ที่เพิ่น อ่าตัดเป็นคัดเป็นเพิ่นก็อยากได้ชุดเต็มนะคะ ผู้ที่งบหน่อยก็เอาตัวเน้นนะคะเนาะเอามื้อนี้ได้มาแล้วสิถูกใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องบอนะคะ กลับมาเบิ่งนำกันเนาะแนวทางนะคะ อันนี้เดี๋ยวฉบาขออนุญาตเก็บก่อนอันนี้เป็นข้อมูลที่ฉบาลงไปแล้วล่ะนะคะ เป็นเลขประมูลนะคะคูหาเก้าซีของเจสมศรี อ่าของหวยซองนะคะ ที่ได้มาอยู่ตอนนี้เนาะ ข้อมูลนะคะ ติดตามกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของงวดที่แล้วด้วยค่ะเด้อโอ้ยแบตฉบากสิเบิดนะคะ เพราะว่าฉบาทายทำคลิป อ่าหลายแห้งนะคะ มือนี้นัก เพราะว่าเซียนผู้ที่เพิ่นเขาเพิ่นก็ฟ้าวส่งมานะคะ คือแบบว่าเพิ่นก็อยากฟ้าวปล่อยก่อนก่อนหมู่สิไหมคะเพิ่นบ่อยากให้อ่าเพราะว่ามี เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ว่าโอ้ยเอาเลขผู้อื่นผู้นั้นผู้นี้มาออกจังซี่นะคะ เพิ่นก็ฟ้าวส่งมาบัดนี้นะคะสำนักที่เพิ่นเขาเพิ่นอยากออกก่อนนะแม่ค่ะอยากให้ฉบาฟ้าวลงคลิปย่านเลขมันไปต่ำของผู้อื่นแล้วก็มี เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ให้เพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาลงสินะ เพิ่นก็ฟ้าวส่งมามื้อนี้ฉบาได้กระจายคลิปนะคะทางช่องอ่าภูผาแล้วก็ช่องฉบาด้วยค่ะเด้อติดตามกันเลยเพราะว่ามื้อนี้อ่าอัดคลิปหลายค่ะ กระจายทั้งสองช่องนะคะต้องติดตามกัน บ่เห็นช่องหนึ่งก็ไปเบิ่งช่องหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นะคะ เพราะว่ากระจายให้นะคะ แจ้งทุกคนไว้นำนะคะ มื้อนี้กระจายนะคะอ่ะแนวทาง มาแล้วจวดจัดเลยนะคะ ตัวอย่างของงวดที่แล้วก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ เข้าสองหกนะคะอ่าวิ่งนะคะ วิ่งอ่าเข้าเจ็ดนะคะ วิ่งเจ็ดแล้วก็เข้าสองหกเนาะอ่ะขออนุญาตเก็บก่อนค่ะ เพราะว่า นะคะโชว์ เดี๋ยวจังมาโชว์เนาะใบเก่าใบใหม่ค่ะ ตอนนี้เอาแนวทางก่อนเนาะ อ่าหวย คน พัน เลาะนะคะ อ่างวดวันที่หนึ่ง เมษายน หกเจ็ดนะคะ อ่า แนวทางของเพิ่นเป็นได้ทั้งบนและล่างเด้อค่ะเด้อนะคะ แนวทางเป็นได้ทั้งบนและล่าง อ่าคุยกับคุณพ่อคุณพ่อว่าโอ้ยนะคะฉบาโทรไปหาใหม่เนาะอ่าย่านมันบ่แม่นของงวดวันที่หนึ่งเมษาเพราะว่าวันที่มันบ่ชัดเจนเพราะคุณพ่อทายมาให้มันบ่ชัดอ่าตัวหนังสือก็บ่ชัดแล้วก็มันเห็นเฉพาะเลขหนึ่งอะแหมค่ะตัวเดียว นะคะบัดนี้ คุณพ่อก็เลยว่าโอ้ยนึกว่าลงให้แล้วนึกว่าสิได้ลงก่อนหมู่ว่าซั่น นะคะ บ่เป็นหยังนะคะเพราะว่า หัวตะลงไปได้สองสำนักหนึ่งค่ะ งวดใหม่นี่นะคะเนาะกะซ้ำที่หนึ่งอยู่ดอกนะคะคุณพ่อกะซ้ำที่หนึ่งอยู่เนาะ อ่ะเลขวิ่งนะคะรอบนี้คือ สองกับหกค่ะ อ่าจับคู่นะคะจับคู่สิบสองตัวนะคะมีทั้งเบิดสิบสองตัวทุกงวดนั่นแหละของคุณพ่อเพิ่นนะคะ อ่าจะมี สี่หนึ่งค่ะ สี่สองค่ะ สี่สามค่ะแล้วก็ สี่เก้าค่ะอ่าสำหรับผู้ใดที่ว่ามันหลายตัวปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อนะคะผู้ใดบ่มีทุนก็ปล่อยผ่านไปหาเบิ่งสำนักที่เพิ่นให้หน่อยๆนะคะอ่าเพราะว่าอันนี้ เพิ่นก็ให้หน่อยคู่คือกันล่ะค่ะเพิ่นก็เน้นมาให้อยู่แต่ว่ามันต้องลงชุดเต็มเพราะว่าผู้อยากได้ชุดเต็มก็มีคือจังแจ้งไปนั่นล่ะนะคะเนาะ เพราะว่าจังใดถ้าลงไปนี่หลายก็สิมีคนมาคอมเมนต์คือเก่าว่าเลขหลายตัวโพดนะคะฉบาก็เลยเว้าลัดไว้นะคะเนาะ อ่าถ้าว่ามันหลายตัวก็อ่าไปเบิ่งสำนักอื่นนะคะบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านได้นะคะเพราะว่าผู้ที่เพิ่นมักชุดใหญ่ชุดเต็มเพิ่นเอาไปคัด นะคะก็มีนะคะส่วนมากแนวทางของคุณพ่อจะออกเป็นตัวตรงบ่ค่อยออกเป็นตัวกลับนะคะ อ่าแล้วก็จะมี หาหนึ่ง หาสอง หาสาม แล้วก็ ห้าเก้านะคะอ่าถ้าผู้ใดว่าตัวหนังสือบ่ชัดเจนก็บอกได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็ว่าเขียนตัวง่ายอยู่ดอกค่ะเพราะว่าอ่าคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าสวหลายนะคะ อ่าถัดไปนะคะ จะมีนะคะ หกหนึ่งค่ะ หกสองอ่ะมาอีกแล้วหกสอง นะคะตามสูตรเด้อค่ะเด้อนะคะ มาได้ออกแล้วออกอีกก็ได้นะคะหกสามเนี่ยหกสามก็มาอีกแล้วหัวตะออกไปเนาะ ออกไปหกสามก็มาศูนย์อันหกศูนย์สาม <laughs> ก็มาอีกแล้วหกสามนะคะ อ่าบอกเป็นยังนะคะมาตามสูตรเดินตามสูตร นะคะอ่ะแคปหน้าจอ ครบสิบสองตัวนะคะเป็นบนล่าง นะคะเป็นบนล่าง ส่วนหมายเลขคุณพ่อส่วงหลังๆมานี่จะจะออกเป็นเลขบนหลายกว่าเนาะเออแต่ว่างวดงวดอ่ะออกเจ็ดเก่าก็ลงล่างเด้ออกเจ็ดเก่าตรงๆเลยเด้ค่ะแล้วก็งวดอ่าวันที่สิบหกมีนานะคะก็ออกสองหกตรงๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เลขพอมันออกทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่กี้นะจะมักออกเฉพาะเลขล่างอย่างเดียวนะคะแล้วก็มาอีกมาอีกส่วนหนึ่งนะคะจะออกแต่บนอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้นะคะสองงวดมานี่อ่างวดเจ็ดเก้าออกล่างงวดสองหกมาออกบน นะคะรอบนี้ก็พิจารณาเบิ่งสิมาบนหรือมาล่าง นะคะ อ่ะอันนี้ใบเก่า นี่เขาเป็นหกสองหก ใบเก่า นะคะบางคนมักให้ฉบาเทียบแบบนี้เพราะว่าเพิ่นสิได้แคปหน้าจอง่ายๆแต่บางคนอยากแคปใบเดียวเดี๋ยวรอก่อนนะคะให้ผู้เพิ่นอยากแคปหน้าจอสองใบทั้งอันเก่าอันใหม่ไปเปรียบเทียบกันเลยนั่น ให้เพิ่นเอาไปก่อนนะคะใจเย็นเพราะว่าฉบาเฮ็ดให้ถูกใจ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านแน่นอนนะคะแต่ว่าต้องรอเนี่ย นะคะ อ่าห้าสองนะคะตัวเน้นเพิ่น ถ้าติดสองเพิ่นมักหาสองถ้าติดหกมักหกเก้า เอฟ ซี มักตัวใดเอาไปเลือกเอาแล้วก็สำหรับผู้งบหน่อยก็เล่นสองหางนี่ก็พอนะคะเล่นงบหน่อยนะเล่นหาสองกับหกเก้าก็พอนะคะผู้ใดคาดเป็นเอาไปคาดเองผู้ใดเป็นนักลงทุนนะคะซื้อให้เบิดนะคะบ่มีพลาดนะคะถือนะคะ ซื้อให้เบิดบ่มีพลาดถือแน่นอนนะคะ อ่ะพิจารณาดูนะคะ อ่ะใบเก้าใบไม้เด้อออกสองหกตรงๆเลขดิ่งเขาเจ็ดนะคะอันนี้พิจารณาเบิ่งวิ่งมาสองกับหกเด่นไปที่หาหาสองกับหกเก้าค่ะอ่ะพิจารณาดูนะคะแคปหน้าจออ่ะบัตรขออนุญาตเก็บใบเก้าให้ผู้เพื่อนอยากแคปใบเดียวอ่ะแคปบัตรนะคะเนาะ นะคะ บางคนมันก็เม่นเนาะโอ้ยแอดแอดอยากแคปใบเดียวบางคนก็แคปสองใบฮาลาดีแล้วนะคะฉบาก็เลย นะคะเฮ็ดให้ถือใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนี่ยนะคะบางคนเพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็นเพิ่นก็สิจดเอานะคะคุณพ่อคุณแม่จดเอาได้เลยนะคะเพราะว่าฉบาก็สิโซ่ตัวอ่าหนังสือตัวเลขโดนอยู่ นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ อ่าจดกันทันนั่นล่ะเพราะว่าผู้ที่อ่าสวเพิ่นก็หลายนะคะเนาะผู้เพิ่นอ่าเบิ่งเป็นแต่ว่าเล่นโทรศัพท์เล่นหยังแคปหน้าจออิหยังบ่เป็นก็มีนะคะก็เข้าใจอ่าทุกๆฝ่ายนั่นล่ะเนาะแต่บางครั้งก็ถ้าเฮ็ดให้บ่ถูกใจทุกๆท่านอ่าบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยนำนะคะติเตือนกันเข้ามาได้นะคะฉบาก็น้อมรับนะคะทุกคำติชมนั่นล่ะนะคะ เพราะว่าก็มันเป็นการพัฒนาตัวเจ้าของไปนำนะคะ เรื่องตัวหนังสือน้อยแน่นะคะ ขยายคือแน่แม่บ่เห็นแน่อิหยังสินะคะอ่าก็เก็บมาพัฒนาเจ้าของนะคะกล้องบ่ชัดเด้อนะคะจังซี่นะคะช่วงแรกๆฉบาถ่ายเนาะก็สิมีกล้องบ่ชัดแน่กล้องสั่นแน่เนาะแต่กี้ฉบาบ่ได้มาเฮ็ดใหม่ๆก็ยังบ่ได้แบบอ่าโทรศัพท์ก็รุ่นบ่ดีแน่เนาะค่ะเนาะก็ ไปเอาโทรศัพท์ใหม่นะคะขาตั้งกล้องก็ซื้อบาดนี้นะคะเนาะก็หมดปัญหาที่ว่ากล้องบ่ชัดแล้วก็มันสั่นนะคะเปิดปัญหาไปนะคะช่วงแรกๆฉบาก็ใส่เป็นเมจิกน้อยเนาะก็เห็นกันบ่ชัดก็ว่ามันตัวน้อยฉบาก็มาใส่เป็นเมจิกใหญ่นะคะก็เบิดปัญหาในการว่าตัวเลขบ่ชัดไปนะคะเนาะอ่ะช่วงนี้ก็สิมีปัญหากับที่ว่าอยากแคปใบใหม่ใบเก่านี่ล่ะนะคะอยากแคปพร้อมกันสองใบอยากแคปใบเดียวแล้วฉบาก็เลยเฮ็ดให้ถูกใจอีกนะคะทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันเนาะอ่ะนะคะ เอานะคะสุดท้ายนี้นะคะฉบาก็ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องภูผาชาแนลฉบาพารวยไปก่อนนะคะกราบขอบบุญขอบคุณทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์บ่มีคุณพ่อคุณแม่บ่มี พี พี เอฟ ซี กับบ่มีฉบาในมื้อนี้เด้อค่ะเด้อนะคะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ